จับมันได้แล้ว
อย่า อย่าทำฉันเลยนะ
ไม่ต้องกลัวนะแม่หนู
คุณเป็นใครอะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
มีแต่หนังสือปีศาจที่จะแก้ไขสิ่งที่ปีศาจทำเอาไว้ได้เท่านั้น
ได้โปรดฉันแค่อยากกลับบ้าน ขอร้อง ให้ฉันกลับบ้านเถอะ พ่อคะ
คือเอ่อ
พ่อทำไมทำกับหนูแบบนี้ พวกนี้เป็นใครกัน
พวกเขาเป็นคนดีลูก พวกเขามาช่วยลูกนะ
พ่อพูดเรื่องอะไรเนี่ย แม่อยู่ไหนคะ
แม่เขาตายแล้วลูก ลูกก็รู้นี่ ลูกเป็นคนฆ่าแม่ ลูกทำเอง
อะไรนะไม่พ่อพูดอะไรของพ่อเนี่ยพ่อคะได้โปรดพาหนูกลับบ้านเถอะหนูอยากจะกลับบ้าน
เอาเลยมันเป็นทางเดียวที่จะช่วยวิญญาณเธอได้
พ่อขอโทษนะลูก
พ่อคะนี่อะไรอะไม่ พ่อ พ่อมองหนูสิ นี่หนูเองนะ
เอาเลยสิส่งลูกสาวคุณไปพบกับสันติซะ
หนูแค่อยากให้พ่อพาหนูกลับบ้าน ได้โปรด ไม่อย่านะ หนูจะถลกวิญญาณพ่อออกมา
ข้าจะกระชากวิญญาณแกออกมาไอ้มนุษย์บัดซบไอ้คนบัดซบ ข้าจะฆ่าแก เหมือนที่ฆ่านางโสนั่น ตายตายซะ พ่อรักลูกนะ